หนุ่มเก็บ ไอโฟน ได้ค่ะทำไมมีเสียงแทรกซ้อน
เออ
อ้าวค่ะ ขออนุญาตค่ะ เก็บ ไอโฟน ได้ แต่ว่าเรียกสินน้ำใจของเขา
อืม
พันหนึ่ง
อืม
แต่เจ้าของไม่มีเงินให้เด้เจ้าของไอโฟน
อืม
น่ะ มีแค่สามร้อยชาวเน็ตวิจารณ์สนั่น
อืม
บอกว่านี่มันทำดีหวังเงินเหรอ เออ ถ้าคุณทำดีอ่ะ
โอ
คุณจะไปเรียกเงิน้เขาทำไม
โอ
มันหลายผู้หลายคนวิจารณ์เนาะ
้ โอ้
อ่ะ ตามที่จริงอ่ะ ไอโฟน มันราคาแพง
โอ
พันหนึ่งคุณก็ควรจะให้เขานะ
้ โอ
ถ้าไม่เพ่นนะ
้
ถ้าใจไม่เพ่นนะ
เออ
เออ แต่นี่กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลหลังมีผู้เก็บโทรศัพท์ ไอโฟน ได้ค่ะ
อืม
อ่า แล้วนำไปโพสต์ Facebook ต่อว่าเจ้าของไอโฟน
อืม
ที่ที่ไม่ยอมจ่ายค่าสินน้ำใจให้อ่ะ
อืม
โดยโพสต์ระบุ ว่า อ่า
เออ
บางครั้งน่ะการทำความดีการจะเป็นคนดีน่ะ มันก็ได้ราคาต่ำมาก
เออ
เออ มันได้แค่สามร้อยเลยเหรอ
เออ
เออ เขาบอกว่าถ้าผมเอาไปขายผมได้อยู่นะ ห้าพันหกพันได้อยู่นะ
เออ
เออ อันนี้มันอาจจะรุ่นเก่า
เออเออเออ เอามุมมอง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 อ่าว่าไป
อ่ามุมมองหลายมุมมอง อ่า ทั้งนี้ผู้โพสต์ยังได้แนบภาพแชทที่คุยกับเจ้าของเครื่อง พบว่าโทรศัพท์อ่ะ เครื่องดังกล่าวหน้าจอมันแตกละเอียด อาจจะขี่มอเตอร์ทรงโตไซแล้วมันมัน
อืม เออ
หล่นมันร่วงหรือเปล่า
เออ
ทำให้หน้าจอมันแตกละเอียด
อืม
ผู้โพสต์ทั้งนี้ก็ได้แนบ ภาพแชทที่คุยกับเจ้าของเครื่อง
อืม
พบว่าโทรศัพท์เครื่องดังกล่าวหน้าจอมันแตก
อืม
เออ คุณเอาไปขายมันก็ไม่ได้ถึงห้าพันหรอก เออเจ้าของโพสต์ก็เลย
เออ
อ่า ขอเงิน อ่า เจ้าของ อ่า เจ้าของเครื่องน่ะ
เออ
มีเงินแค่สามร้อย
เออ
คุณจะเอาไหม ผมมีแค่นี้ ผมตกงาน
เอออ่าอ่าว่าไป
อ่าผู้โพสต์ก็ต่อรองว่า ถ้างั้นห้าร้อยได้ไหม
เออ
เออ ห้าร้อยได้ไหม เออ ก็ต่อรองกัน
อืม
ซึ่งเจ้าของโพสต์ก็ได้ส่งพิกัดนัดให้มารับเครื่อง อ่า
เออ
ภายหลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นต่างๆนานา
อืม
ส่วนใหญ่ต่อว่าผู้โพสต์ เช่น
เออ
การจะทำความดีน่ะ คุณหวังสิ่งตอบแทนด้วยเหรอ อันนี้มุมมองอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
อ่า เป็นผมอ่ะ ไม่ให้อะไรผมก็ไม่ว่านะ ถ้าผมจะทำความดี
เออ
คุณว่าไหม มันหลายแง่หลายมุมมันหลายผู้หลายคนเนาะ
เออเอาว่าไปว่าไปว่าไป เออ
สิ่งที่ได้กลับมาก็คือ เห็นเจ้าของเขาดีใจก็พอแล้ว ถ้าเป็นผมอ่ะอันนี้หลายคน
อืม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 
และก็พูดขอบคุณสักหน่อย ก็เกินพอแล้ว ถ้าเป็นผมนะผมไม่เอาเงินเอาทอง
เออ
อันนี้บางคนเขาว่า
เออเออเออเข้าใจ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 
อ่าวันหลัง เอออย่าไปเก็บของใครอีกนะ
อืม
ถ้าคุณจะคิดหวังเพื่อเพื่อจะมาตอบแทนเนี่ย มันมันเดือดร้อนมันเสียเวลา
เออ
อันนี้มุมมองหลายมุมมองนะคะ
เออ
ที่เข้ามาพูดกันเนี่ย มันเป็นภาระด้วยบางคนน่ะ เห็นก็เฉยไปเลยบางคนเขาบอก
เออ
เออเออ
เออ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 
ถ้าคุณไม่อยากทำความดีอ่ะ คุณเห็นคุณเฉยไปเลย
ไม่ต้องไปหยิบ
เออ ของไม่ใช่ของเราเก็บได้มันก็ไม่ไม่ต้องมาเป็นของเรามันควรคืนของเขาใช่ไหมอันนี้หลายคนพูด
เออ เออ
แต่ว่าบางคนมันเป็นสินน้ำใจที่ว่าคนเขาจะให้กันเท่าไหร่
อืม อืม เออ
เออเขาให้หรือไม่ให้มันเป็นสิทธิ์ของเขาทำดีอย่าหวังสิ่งตอบแทน
เออ
เขาบอกว่าสงสัยจะหิวเงินเหมือนกัน <laughs> คนที่เก็บได้ก็จะหิวเหมือนกันพี่น้อง iPhone นี่นะถ้าเป็นรุ่นเก่าๆถ้าเป็นรุ่นเก่าถ้าหาย
อืม
มันอาจจะตาม
ติดตามไปได้ใช่ไหม
ตามหาไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่า
เออ
อ่าเขาจะมันมีไอคาวเนาะ
เออ
ถ้าสมมติว่ารุ่นใหม่เนี่ยตามหาในไอคาวถ้า
ได้ใช่ไหม
ถ้าปิดเครื่อง ถ้าตัวตัวใหม่ๆนี่เด้อ
อืม
ถ้าปิดเครื่องเด้อ ถ้ามาเปิดเปิดอยู่ตรงไหนมันก็จะเจอ
ที่หายนี่รุ่นไหนรุ่นไหน
อันนี้เป็นรุ่นเก่า
รุ่นเก่าเนาะ
อ่าแต่ถ้าคุณเปิดเครื่องใหม่อยู่ตรงไหนมันก็จะขึ้นอีกครั้งอยู่ตรงนั้น
อืม
เพราะฉะนั้น
ของเธอเคยหายไหม
อ่าเคยหายอยู่แต่มันเป็นรุ่นเก่ามันก็เลยตามไม่ได้
เออ ไม่ไม่
iPhone
เธอโยนลงน้ำไม่ใช่เหรอ
เอออันนั้นแหละมันหายไม่เจออยากได้เครื่องใหม่ไม่เป็นหัวใสนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้น
<laughs> หัวดีใช่ไหม
คุณไม่ควร จะขโมยนะคะ iPhone เนี่ยค่ะบอก
มันอายเขาเนาะ
มันอายเขาแทนที่คุณจะได้ทำคุณงามความดีเก็บได้ยังเสียแล้วก็บ่คืนเข้ายังเสีย
เออ ไม่ไม่ ขโมยแล้วอยากได้สามร้อยไง
เออถ้าคุณเก็บได้แล้วคุณไม่คืนเนี่ยมันก็น่าอายนะคะพี่น้อง
เออ
iPhone เนี่ยบ่ควร
สรุปสรุป
สรุปแล้ว iPhone เนี่ยรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ย
เอางี้ถามถาม เอฟ ซี เราก็แล้วกันว่า
ค่ะ
ในกรณีแบบนี้จะเลือกข้างไหน
อ่าจะเข้าข้างฝั่งไหน
ข้างเข้าข้างฝั่งไหน
จ้า
ฝั่งว่าคนเจ้าของไม่ให้ตังค์
อืม จ้า
น่าเกลียดไหม
เอา
หรือคนขอตังค์เขาน่าเกลียดไหม
มัน มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองนี่แหละเห็นไหม
ก็ถามนี่ไง
เอ อ
ก็ถาม เอฟซีนี่ไงว่า
เพราะฉะนั้น iPhone รุ่นใหม่อะค่ะพี่น้อง เก็บได้ก็ควรเอาคืนเขาเจ้า
เอาแต่แต่ถ้าถามเธอก่อน
อ่า
จากใจ
จากใจเลย
ส่วน iPhone เธอหาย
อ่า
ราคาห้าหมื่น
อ่า
แล้วมีคนเก็บได้เธอจะให้เขากี่บาท
โอ้ยไม่เผ็ดนี่ให้ห้าพันไปเลย
นี่เห็นไหมเห็นไหมแนทเห็นไหม
อ่า อันนี้พูดจากใจโดยไม่คิดเลย
เอ๊ะอันนี้แค่แค่มุมมองไงมุมมองแค่นี้พอ
อ่า เพราะไอโฟนของไม่เพนน่ะมันมูลค่าห้าหมื่นเจ้าเจ้ายกตัวอย่างมาห้าหมื่นใช่ไหม
เออ ทีนี้ฉันจากใจ
อ่า
ถ้าฉันไม่มีตังค์ทำไงอ่ะ
เอาบ่ เอาบ่มีตังก็ขอบคุณ
ตกตกงาน
เออถ้าคุณไม่มีตังแต่ถ้าฉันน่ะ
<laughs> แล้ว iPhone ก็เก่าด้วย
เออ
ฉันก็ว่าสามสามร้อยได้ไหม
ขอบคุณ เออ
<laughs> ฉันมีห้าพันสาม่ร้อยได้ไหม
ใช อ่า
หรือไม่มีจริงๆ
จ้า
ติดไปก่อนเส้นไปก่อนได้ปะ
มีแล้วจะมาขอบคุณนะ
มีเมื่อไหร่แล้วจะมาให้ได้ไหม
มีเมื่อไหร่จะมาขอบคุณทีหลัง
อันนี้ก็ก็แล้วแต่ความคิด
ค่ะ
อ่าโอเค